สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับช่องเกียวโต Channel วันนี้เกียวโตก็จะมา spoil ซีรีส์จีนเรื่องเมื่อเธอวันไนท์สแตนด์กับประธานพันล้านซึ่งเป็นสามีเก่าของตัวเองตอนเดียวจบให้ทุกคนฟังกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังการ spoil กันได้เลยนะคะซีรีส์เปิดเรื่องมาที่เซี่ยวเซินนางเอกของเรื่องเธอแต่งงานกับลู่อินเฉิงพระเอกของเรื่องครบสามปีแล้วแต่นางเอกก็ไม่เคยเจอพระเอกเลยเมื่อครบสัญญาการแต่งงานพระเอกก็ได้ส่งทนายมาจัดการเรื่องหย่ากับนางเอกโดยมอบวิลล่าที่เธออาศัยอยู่ให้นางเอกไม่พอใจที่พระเอกไม่ยอมมาด้วยตัวเองทนายบอกว่าตอนนี้พระเอกมีเรื่องสำคัญในต่างประเทศทำให้นางเอกอยากรู้อะไรสำคัญกว่าการหย่าร้างกับเธอหลังจากเซ็นชื่อในใบหย่าสำเร็จนางเอกจึงสั่งทนายให้บอกพระเอกว่าให้ส่งข้อความมาหาเธอด้วยต่อมานางเอกก็มางานปาร์ตี้สวมหน้ากากกับเพื่อนเพื่อฉลองที่กลับมาเป็นโสดอีกครั้งเพื่อนนางเอกบอกคืนนี้ให้เธอหาผู้ชายมาดามใจสักคนนะส่วนฉันเจอเป้าหมายแล้วขอตัวไปก่อนละจังหวะนั้นเองก็มีหนุ่มสวมหน้ากากเผลอมาชนนางเอกเขาแล้วลากนางเอกเข้ามาในห้องนางเอกพยายามขอให้เขาปล่อยเธอไปแต่ชายหนุ่มคนนั้นก็ถูกวางยาเขาไม่อาจหักห้ามใจตัวเองได้เข้าไปกอดจูบนางเอกอย่างบ้าคลั่งนางเอกจึงดึงหน้ากากออกทำให้เธอได้รู้ว่าเขาคือเขาคือลู่อินเฉิงสามีที่เธอแต่งงานมาสามปีแล้วแต่เขาไม่เคยมาหาเธอเลยวันแรกที่เราหย่าร้างกันเขากลับได้นอนกับสามีเก่าของตัวเองนางเอกย้อนคิดตอนนั้นพี่ชายของเธอเป็นหนี้พวกนักเลงพวกนั้นจึงมาทวงเงินจากนางเอกห้าสิบสามล้านที่พี่ชายติดอยู่เมื่อนางเอกไม่มีเงินให้พวกนักเลงจึงคิดเอาตัวนางเอกมาใช้หนี้แทนแต่บังเอิญพระเอกผ่านมาเห็นนางเอกจึงวิ่งไปขอให้เขาช่วยเหลือแต่หลังจากสบตาเธอก็เกิดตกหลุมรักเขาเข้าทันทีพวกนักเลงไม่พอใจที่พระเอกเขามายุ่งจึงเข้าไปเตะพระเอกแต่โดนพระเอกจัดการจนราบคาบแล้วพานางเอกหนีไปหลังจากมีค่ำคืนที่เร่าร้อนกันเสร็จพระเอกก็หลับไปนางเอกจึงลุกขึ้นมาแต่งตัวจะออกไปแต่เห็นมีคนโทรหาพระเอกจึงรับสายแทนแต่เมื่อได้ยินปลายสายพูดจาไม่เพราะหาว่านางเอกเป็นใครทำไมถึงมารับสายพระเอกได้นางเอกสวนกลับไม่รู้สินะแต่เขาเรียกฉันว่าที่รักตอนอยู่บนเตียงด้วยกันคิดว่าฉันเป็นใครล่ะพูดจบก็วางสายไปแล้วโทรศัพท์พระเอกทิ้งถังขยะเพื่อแก้แค้นที่เขาทำให้เธอเจ็บเมื่อคืนจากนั้นก็รีบทิ้งพระเอกรู้สึกตัวก็สั่งให้ผู้ช่วยเช็คว่าเมื่อคืนใครเป็นคนวางยาเขาและให้สืบดูว่าผู้หญิงที่เสียครั้งแรกให้กับเขาเมื่อคืนเป็นใครกันผู้ช่วยรายงานพระเอกเมื่อวานภรรยาของเขาได้เซ็นใบหย่าและมอบให้ทนายเรียบร้อยแล้วต่อมานางเอกได้ยินหัวหน้าบอกว่าประธานคนใหม่กำลังจะมาจึงรีบวิ่งมาต้อนรับแต่เมื่อเห็นหน้าก็แปลกใจเพราะเขาคือสามีเก่าของเธอเองเมื่อเห็นพระเอกมองก็คิดว่าเขารู้ว่าเธอคือภรรยาแต่กลับมาขยับป้ายชื่อที่เสื้อและบอกว่าภาพลักษณ์ของบริษัทมีความสำคัญมากครั้งต่อไปหากติดไม่เรียบร้อยเขาจะไล่เธอออกเมื่อพระเอกไปแล้วนางเอกก็ถึงกับลองแต่ก็แอบเคืองที่เขาจำชื่อและหน้าเธอไม่ได้ด้วยซ้ำแต่มันยังไม่จบแค่นั้นพอพระเอกเลือกเธอไปเป็นเลขาของเขา นายเอกได้ยินก็ไม่พอใจรีบเข้าไปเรียกชื่อพระเอกอย่างลืมตัวเมื่อเห็นพระเอกและผู้ช่วยมองหน้าก็ได้สติรีบเปลี่ยนเป็นเสียงต่ำลู่อินเถิงคุณอยากดื่มกาแฟไหมคะเดี๋ยวฉันจะไปชงให้พระเอกเตือนนางเอกคราวนี้เคาะประตูด้วยนางเอกรับปากแต่ก็ทะเลอะทะล่าชนกำแพงขึ้นอย่างจังทำเอาพระเอกสงสัยทำไมนางเอกมีท่าทีแปลกๆกับเขานางเอกออกมาก็หงุดหงิดตัวเองที่ไม่กล้าบอกพระเอกว่าเธอคือภรรยาที่เขาหย่าร้างไปด้วยเธอมันน่าขี้ขลาดจริงๆหลังชงกาแฟเสร็จนางเอกก็มาให้พระเอกแต่ดันซุ่มซ่ามทำกาแฟหกใส่เขาจึงต้องรีบเช็ดให้พระเอกจับมือนางเอกขึ้นมาทำให้สายตาทั้งคู่ป้ากันเข้าอย่างจังแต่พอได้สตินางเอกก็รีบขอตัวออกไปแต่พระเอกขอให้นางเอกช่วยเลือกของขวัญให้เขาหน่อยนางเอกคิดว่าพระเอกคงให้ของขวัญกับผู้หญิงที่เธอรับสายเมื่อคืนนี้นะก็รู้สึกไม่พอใจทำให้พระเอกสงสัยเราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่านางเอกหาว่าพระเอกคิดมากเกินไปหน้าตาสวยๆอย่างเธอมีเยอะเขาคงจำผิดคนจากนั้นก็ขอตัวออกไปไม่นานนายเอกก็มาพร้อมกับของขวัญมากมายพระเอกกับผู้ช่วยเห็นก็สงสัยทำไมของขวัญที่เธอเลือกให้ถึงมีแต่สีเขียวหรือว่านี่คือวิธีดึงดูดความสนใจจากเขานายเอกอ้างของขวัญเหล่านี้เธอคิดว่าเข้ากับนิสัยของนางสาวลีทั้งที่ความจริงอยากแกล้งเมียน้อยพระเอกตอบว่าเขาไม่ได้จะให้หลี่เหมยและต่อไปสิ่งที่ต้องห้ามที่สุดในการเป็นเลขาคือการตัดสินของตัวเองนายเอกตอบกลับก็เขาให้เธอช่วยเลือกและเธอก็เป็นวิศวกรเทคนิคเธอชอบสีเขียวมากที่สุดดังนั้นเขาควรหาคนอื่นมาทำหน้าที่เลขาแทนเธอพระเอกบอกให้นายเอกหยุดสร้างปัญหาแล้วส่งของขวัญทั้งหมดไปให้ภรรยาเก่าของเขาทำเอานายเอกสุดเซ็งแต่งงานกันมาสามปีเขาไม่เคยให้ของขวัญดันมาให้ตอนหย่าร้างพระเอกสงสัยเป็นไปได้ไหมที่นายเอกกับภรรยาของเขาจะชื่อเหมือนกันนายเอกจะบอกว่าเธอนี่แหละภรรยาเก่าของเขาแต่พระเอกกลับไม่ฟังเอากระเป๋ามาคล้องให้และบอกส่งของขวัญทั้งหมดไปให้ภรรยาเก่าทำให้นายเอกเซ็งกะจะแกล้งเมียน้อยแต่ตัวเองกลับได้ของเองซะงั้นนายเอกโทรบอกเพื่อนเธอไม่อยากทำงานที่นี่แล้วพระเอกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าภรรยาเก่าชื่ออะไรเพื่อนเห็นนางเอกหงุดหงิดจึงชวนออกไปเที่ยวด้วยกันคืนนี้นางเอกปฏิเสธพระเอกมาเห็นก็แกล้งกระอำเพราะนางเอกขวางทางอยู่นางเอกจึงเชิญให้เขาเข้าลิฟต์ไปส่วนเธอก็ลงบันไดแต่พระเอกกลับลากนางเอกเข้าลิฟต์ไปด้วยจากนั้นก็ถามนางเอกจะลงบันไดหรอนี่คือชั้นสี่สิบเลยนะหรือเธอมีอะไรปิดบังเขาอยู่แล้วเข้าไปไกลๆนางเอกจึงใช้นิ้วผลักออกไปแต่จังหวะนั้นลิฟต์ก็เกิดกระตุกทำให้นางเอกเกือบล้มพระเอกจึงรีบประคองนางเอกไว้ในอ้อมกอดทำให้สายตาของทั้งคู่ spark กันเข้าอย่างจังทำเอาทั้งสองคนว้าวุ่นไม่น้อยแล้วปู่ก็โทรบอกพระเอกให้พาภรรยาไปทานอาหารเย็นด้วยพรุ่งนี้พระเอกจึงโทรหาภรรยาเมื่อเห็นนางเอกรับสายก็แปลกใจแต่คนที่โทรมากลับเป็นเพื่อนของเธอพระเอกจึงวางสายไปคิดว่าเดี๋ยวค่อยโทรไปใหม่เมื่อออกจากลิฟต์นางเอกก็เดินชนพระเอกเธอจึงบอกให้เขาไปก่อนนางเอกลงมาถึงก็รีบวิ่งไปหาพระเอกถามผู้ช่วยปู่ไม่รู้หรอว่าเขาหย่ากับภรรยาแล้ววันพรุ่งนี้ถึงให้เขาไปรับเธอไปทานข้าวเย็นด้วยกันหรือว่าภรรยาเก่าคิดจะใช้ประโยชน์จากการกลับมาของเขาผู้ช่วยบอกว่าคงไม่ใช่แบบนั้นเธออาจไม่กล้าบอกเพราะกลัวว่าจะทำให้สุขภาพของคุณปู่แย่ลงพระเอกพูดกับผู้ช่วยหากตอนนั้นภรรยาของเขาไม่ได้ช่วยคุณปู่เอาไว้ เขาคงไม่ต้องแต่งงานกับเธอและให้เงินเธอห้าสิบล้านยังไงสามปีมานี้เธอก็ไม่ขาดทุนเลยด้านนางเอกก็พูดกับเพื่อนว่าถ้าอย่าเอาเงินห้าสิบล้านปาใส่หน้าพระเอกที่ไม่รู้ว่าเธอเป็นภรรยาของเขาเพื่อนถามว่าจะปิดบังตัวตนอีกนานแค่ไหนหรือว่าคิดจะลาออกนางเอกบอกเธอรอคอยเขามาสามปีแล้วเพื่อให้เขามองมาที่เธอนี่อาจเป็นโอกาสเธอต้องไม่ยอมแพ้เพื่อนถามเรื่องขาที่เคยบาดเจ็บและความฝันที่จะเต้นของนางเอกทำให้นางเอกย้อนคิดตอนนั้นหลังเธอซ้อมเต้นเสร็จและบังเอิญเห็นพระเอกถูกคนร้ายตีและลากตัวไปนางเอกจึงรีบตามไปช่วยตอนนั้นพระเอกบอกว่าตาของเขาเหมือนจะบอดมองเห็นไม่ชัดนางเอกเห็นหัวพระเอกเลือดไหลจึงพยายามพยุงเขาให้ลุกขึ้นเพื่อไปหาหมอแต่พวกคนร้ายกลับมาเห็นจึงใช้ไม้ตีขาของเธอจนได้รับบาดเจ็บก่อนที่คนร้ายจะตีซ้ำก็มีคนมาช่วยคนร้ายจึงรีบหนีไปนางเอกเจ็บขามากพระเอกจึงถอดสร้อยของเขาให้เธอแล้วบอกให้มาหาเขาแล้วตั้งแต่นั้นความฝันการเต้นของเธอก็ดับลงเพราะขาบาดเจ็บนายเอกจะยื่นจดหมายลาออกแต่ได้ยินมาว่าพระเอกจะมาอยู่ที่นี่แค่สามเดือนจึงยืนบ่นอยู่คนเดียวจนพระเอกถามว่าเพิ่มทำอะไรทำให้นายเอกตกใจจนจดหมายร่วงและเผลอเหยียบจนเกือบล้มพระเอกจึงรีบคว้าตัวไว้ทำให้เกิดเป็นจังหวะตกหลุมรักเมื่อได้สติก็รีบผลักออกพระเอกถามนางเอกคิดอะไรที่ไม่สมเหตุสมผลเกี่ยวกับเขาหรือเปล่าเดี๋ยวจะรับผลที่ตามมาไม่ได้นะนางเอกจึงบอกให้เขาไปแก้ไขสายตาเพราะสายตาเขาไม่ดีเมื่อนางเอกไปแล้วพระเอกจึงหันไปถามผู้ช่วยว่านางเอกหมายความว่าอะไรผู้ช่วยตอบนางเอกบอกว่าเธอไม่ชอบพระเอกเธอไม่ได้ตาบอดต่อมาพระเอกกับนางเอกก็ได้รับสายว่าปู่ไม่สบายหนักนางเอกจึงรีบมาหาเมื่อเห็นนางเอกปู่ก็แกล้งไอหนักทำให้นางเอกตกใจถามปู่ว่าเป็นอะไรหรือเปล่าปู่จึงบอกให้นางเอกเอาน้ำมาให้ปู่ไม่เห็นพระเอกกลับมาพร้อมนางเอกก็น้อยใจเพราะตั้งแต่เขาแต่งงานกับนางเอกสามปีท่านก็ไม่เคยเห็นเงาของหลานชายเลยแล้วแม่บ้านก็มารายงานปู่ว่ารถพระเอกมาแล้วทำให้ปู่ดีใจแต่นางเอกใจคอไม่ดีที่จะได้เผชิญหน้ากับเขาแต่เมื่อรถมาจอดคนที่ลงมากลับไม่ใช่พระเอกทำเอานางเอกลงปู่ไม่พอใจมากที่พระเอกไม่มาแต่กลับให้คนเอาหมาชื่อเจ้าโชคดีมาให้ปู่จึงบอกให้เอากลับไปนางเอกบอกให้ปู่ใจเย็นๆพระเอกอาจมีเรื่องสำคัญจากนั้นก็รับเจ้าโชคดีเอาไว้ด้านพระเอกก็มารับลิลลี่ที่สนามบินผู้ช่วยบอกพระเอกว่าขาของเธอเริ่มดีขึ้นแล้วหลังจากพระเอกส่งไปรักษาพระเอกบอกว่าเป็นสิ่งที่เขาควรทำเพราะตอนนั้นเธอได้ช่วยเขาไว้ถึงได้รับบาดเจ็บพระเอกย้อนคิดตอนนั้นที่เขาบาดเจ็บมีเด็กสาวคนหนึ่งมาช่วยไว้แต่เนื่องจากเขาบาดเจ็บเลยมองเห็นไม่ชัดว่าเธอมีหน้าตาเป็นยังไงต่อมาจึงให้ผู้ช่วยตามหาจากนั้นผู้ช่วยก็พาลิลลี่มาบอกว่าเธอคือคนที่ช่วยชีวิตเขาไว้ตอนนั้นพระเอกเห็นขาเธอเจ็บและยังใส่สร้อยคอที่เขาให้ก็คิดว่าลิลลี่เป็นคนช่วยชีวิตเขาไว้จึงดูแลเธออย่างดีมาโดยตลอดโดยไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วคนคนนั้นคือนางเอกดูเหมือนเธอจะไม่คิดกับพระเอกแค่ผู้ช่วยชีวิตเท่านั้นเมื่อลิลลี่เห็นพระเอกก็วิ่งเข้าไปกอดแต่พระเอกหลบทำให้เธอล้มลิลลี่เลยอ้อนว่าขาเธอเจ็บพระเอกจึงช่วยพยุงให้ลุกขึ้นลิลลี่ขอบคุณที่พระเอกมารับเธอและถามว่าเมื่อสองวันก่อนเธอโทรหาเขาแต่มีผู้หญิงคนหนึ่งรับโทรศัพท์เขาคือใคร พระเอกคิดว่าคงเป็นคืนนั้นแต่ก็บอกว่าเลขาของเขาเป็นคนรับสายเมื่อลีลี่รู้ว่าเป็นเลขาก็คิดจะจัดการกับเลขาคนนั้นทันทีปู่บอกนางเอกคงจะดีหากเธอมีลูกเร็วกว่านี้พระเอกจะได้ไม่ต้องส่งเจ้าโชคดีมาให้ขณะที่นางเอกจูงเจ้าโชคดีกลับไปพระเอกก็มาหาปู่พระเอกเห็นนางเอกก็แปลกใจแต่ก็คิดว่าคงตาฝาดเพราะมืดเลขาเข้ามาถามเขามาทำอะไรแถวนี้เมื่อเห็นพระเอกมาปู่ก็ตอบว่าพอภรรยากลับไปเขาก็มาทันทีเลยนะจากนั้นก็ตอบว่าที่พระเอกเห็นนางจิ้งจอกลีสำคัญกว่าเมียรู้ไหมหลายปีมานี้เธอดีกับครอบครัวเรายังไงนี่ก่อนไปเธอยังเตรียมชาไว้ให้เขาด้วยนะปู่ไม่อยากคุยกับพระเอกจึงไล่เขากลับไปส่วนเจ้าโชคดีเมียเขาพากลับไปแล้วและท่านขอบอกว่าท่านอยากได้หลานชายไม่ใช่หมาวันรุ่งขึ้นนายเอกมาปรึกษาเพื่อนร่วมงานถึงวิธีเลี้ยงหมาแต่เมื่อเพื่อนเห็นพระเอกเดินมาก็ไม่กล้าพูดพยายามส่งซิกบอกนางเอกแต่เธอก็ไม่เข้าใจจนพระเอกต้องบอกว่าให้ไปชงชาให้เขาหน่อยทำเอานางเอกรีบหยุดพูดแล้วไปชงชาเมื่อนางเอกเอาชามาให้พระเอกก็บอกนางเอกพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานในเวลาทำงานเธอว่างมากหรอนางเอกตอบงานเลขาไม่ค่อยดีนักให้เธอเป็นวิศวกรดีกว่าพระเอกบอกอย่าดูถูกตัวเองเมื่อพระเอกเปิดชาก็รู้สึกว่ากลิ่นเหมือนที่ภรรยาชงไว้ให้เมื่อคืนที่บ้านปู่จึงถามนางเอกว่าเธอเป็นใครนางเอกเห็นเขาถามจริงจังจึงคิดจะบอกว่าเธอเป็นภรรยาของเขาแต่ลิลลี่ก็เข้ามาเรียกพระเอกไว้ก่อนลิลลี่เห็นทั้งสองคนดูไม่ชอบมาพากลจึงถามว่าเธอมารบกวนงานของพระเอกหรือเปล่าจากนั้นก็เดินเข้ามาเบียดนางเอกนางเอกเห็นลิลลี่ครั้งแรกก็รู้สึกว่าเธอสวยมากลิลลี่อ้อนพระเอกให้ไปช้อปปิ้งเป็นเพื่อนเธอหน่อยพระเอกจึงให้นางเอกไปแทนบอกว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของงานแล้วก็บัตรใส่มือให้ทั้งสองคนจึงออกไปด้วยกันแต่ก็รู้สึกไม่กินเส้นกันตั้งแต่แรกเมื่อมาซื้อของลิลลี่ก็พยายามหาเรื่องนางเอกอย่าคิดนะว่าหน้าตาดีแล้วจะมาหลอกพระเอกได้เชื่อไหมว่าเธอสามารถขอให้พระเอกไล่คุณออกได้ภายในไม่กี่วินาทีนางเอกจึงท้าให้โทรไปทำให้ลิลลี่โกรธจะตบหน้านางเอกแต่นางเอกรับไว้ได้ทันลิลลี่เห็นพระเอกมาจึงแกล้งทำทีว่านางเอกผลักเธอจนล้มเมื่อพระเอกถามว่าเกิดอะไรขึ้นลิลลี่ก็แกล้งพูดเป็นความผิดเธอเองที่ไม่รู้ว่านางเอกไม่เต็มใจมาช้อปปิ้งกับเธอนางเอกคิดว่าพระเอกคงเชื่อคำพูดของลิลลี่จึงเอาเครื่องบันทึกที่แอบอัดไว้ให้พระเอกไปฟังจากนั้นก็ขอตัวกลับเพราะถึงเวลาเลิกงานแล้วลิลลี่จึงให้พระเอกฟังเธออธิบายก่อนส่วนนางเอกก็สะใจมากที่ทำให้ลิลลี่ขายหน้าได้จากนั้นก็กลับมาอาบน้ำอย่างสบายใจแต่ก็ต้องขอบคุณสามีเก่าที่ไม่เอาบ้านคืนเธอจึงได้แช่น้ำสบายมากๆแบบนี้แต่แล้วอยู่ๆพระเอกก็โทรมาบอกให้เธอไปหาเขาตอนนี้เขาเมาอยู่ที่บาร์นางเอกมาถึงก็เห็นหน้าสาวคนนึงหวังจะมาเคลมพระเอกเมื่อสาวคนนั้นเห็นนางเอกมีเป้าหมายเดียวกับเธอจึงบอกว่าใครมาก่อนก็ได้ก่อนสินางเอกคะถ้าฉันสามารถพาเขาไปได้คุณต้องจ่ายค่าไวน์ให้เขาแต่ถ้าเธอไม่สามารถพาเขาไปได้ฉันจะจ่ายให้คุณสาวคนนั้นรีบรับคำท้านางเอกจึงเข้าไปเรียกพระเอกกลับบ้านกันเถอะพระเอกเห็นหน้านางเอกก็ยอมกลับไปแต่โดยดีทำเอาสาวคนนั้นเซ็งตัวก็ไม่ได้แถมยังต้องจ่ายค่าไวน์อีกนางเอกก็ค่อยๆประคองพระเอกออกไปแต่เขาเมาหนักมากจนเดินแทบไม่ไหว นายเอกถามพระเอกได้เธอไปส่งที่ไหนแต่พระเอกดันบอกบ้านที่เขามอบให้ภรรยานายจึงให้เขาคิดดูดีๆแล้วค่อยบอกเธออีกครั้งพระเอกจึงเข้าไปบอกไกลๆจนเกือบล้มทับนางเอกทนายมาเห็นนางเอกอยู่กับพระเอกก็แปลกใจแต่ก็ไม่อยากกวนรีบขอตัวกลับจากนั้นทนายก็คุยกับเพื่อนว่าเศรษฐีคนนั้นน่าสนใจจริงๆพวกเขาแต่งงานกันสามปีไม่เคยเจอหน้ากันแต่หลังจากเซ็นใบหย่าร้างพวกเขาก็เริ่มมาคบกันพระเอกได้ยินก็ถามที่ทนายพูดหมายความว่ายังไงนายเอกบอกเขาพูดความจริงฉันเป็นอดีตเมียของคุณแต่พระเอกก็ดันอ้วกแตกพอดีจึงไม่ได้ยินนายเอกจึงลากพระเอกไปนอนโรงแรมนายเอกนั่งมองพระเอกเขาไม่เปลี่ยนไปเลยตั้งแต่เจอเธอตอนอายุยี่สิบรู้ไหมเธอพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้ได้แต่งงานกับเขาเมื่อได้ยินว่าปู่ของเขาขอเธอให้แต่งงานกับเขาเธอก็ดีใจจนนอนไม่หลับทั้งคืนนายเอกลุกออกไปแต่ผมก็ติดกระดุมเสื้อพระเอกทำให้เธอหันมาจูบปากพระเอกเขาอย่างไม่ตั้งใจพระเอกตื่นมาก็คิดว่านายเอกจะเผด็จศึกเขาจึงผลักนายเอกกระเด็นไปติดผนังพระเอกตอบว่านายเอกฉันจะไม่ใส่ใจกับตัวตนของเธออย่าคิดคลานขึ้นมาบนเตียงของฉันอีกนะนายเอกสวนกลับอย่าคิดว่าคนอื่นจะหน้าด้านทุกคนนอกจากรวยแล้วเขาก็ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยเขาเป็นคนโทรหาเธอให้ไปรับเองนะวันรุ่งขึ้นนายเอกเอาเอกสารมาให้พระเอกเซ็นพระเอกจะอธิบายเรื่องเมื่อคืนแต่นายเอกก็ไม่ฟังพระเอกจึงถามการบาดเจ็บที่ศีรษะดีขึ้นหรือยังนายเอกบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงหากไม่มีอะไรเธอขอตัวก่อนแต่ผู้ช่วยเข้ามารายงานว่าพบผู้หญิงที่อยู่กับเขาในโรงแรมคืนนั้นแล้วจากนั้นก็เอารูปให้ดูนายเอกจึงเข้าไปดูด้วยเพราะกลัวพระเอกรู้ว่าเป็นเธอเมื่อพระเอกถามก็อ้างกำลังมองหาผู้หญิงที่กล้าหาญคนนั้นอยู่แต่ในรูปเห็นแต่เพียงข้างหลังผู้หญิงคนนั้นทำให้ไม่รู้ว่าเป็นใครนายเอกก็ถึงกับลงแต่ผู้ช่วยก็มั่นใจว่าอีกสักพักต้องมีคนรายงานผลทดสอบการตั้งครรภ์แน่นอนพระเอกเลยขู่ว่าจะส่งเขาไปปลูกต้นไม้ที่แอฟริกาผู้ช่วยเลยรีบหยุดพูดนายเอกขอตัวออกไปแต่ผู้ช่วยกลับเห็นว่าหลังของนายเอกดูเหมือนผู้หญิงในวิดีโอพระเอกจึงบอกให้นายเอกกลับมาและยกกระโปรงให้เขาดูหน่อยเพราะคืนนั้นพระเอกรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นมีแผลที่ขานายเอกจึงหาว่าเขาไปอยู่ต่างประเทศมานานรู้ไหมพฤติกรรมของเขาเป็นการล่วงละเมิดทางเพศพระเอกจึงสั่งให้หยุดพูดถ้าไม่อยากทำเขาทำเองจากนั้นก็เข้าไปประชิดตัวนายเอกจนติดผนังแล้วก้มลงยกกระโปรงนายเอกดูนายเอกเลยเอาแฟ้มฟาดหน้าและหาว่าเขาเป็นบ้าลิลลี่มาเห็นก็ไม่พอใจเข้าไปตบหน้านางเอกแต่พระเอกเอาแหวนมารับไว้แทนทำให้ลิลลี่ไม่พอใจที่เขาปกป้องนายเอกพระเอกบอกว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดลิลลี่ได้ยินก็ดีใจเลยชวนพระเอกไปดูหนังเธอซื้อตั๋วไว้แล้วนายเอกจึงขอตัวออกไปแต่ลิลลี่ก็ชวนนายเอกไปด้วยเธอซื้อตั๋วให้นายเอกแล้วเหมือนกันนายเอกปฏิเสธบอกว่าต้องกลับบ้านไปเลี้ยงหมาทำให้ลิลลี่ดีใจที่นายเอกรู้ตัวไม่ไปเป็นก้างขวางคอพระเอกถามนางเอกเลี้ยงหมามันสำคัญกว่างานของเจ้านายหรือไงเขาขอสั่งให้เธอไปด้วยนายเอกเลยบอกงั้นก็อย่าเสียใจแล้วกันทำให้ลิลลี่ไม่พอใจเพราะเห็นพระเอกดูใส่ใจนายเอกเป็นพิเศษเมื่อมานั่งดูหนังนายเอกก็แกล้งหัวเราะเสียงดังจนพระเอกดุเมื่อเห็นลิลลี่จะเข้าไปซบพระเอกนายเอกจึงแกล้งทำมันฝรั่งหกใส่เมื่อลิลลี่พูดถึงภรรยาเก่านายเอกก็ถึงกับพ่นน้ำอัดลมใส่จนลิลลี่ทนไม่ไหว ถามนางเอกสบายดีไหมนางเอกเห็นลิลลี่เสื้อเปียกจึงบอกให้ไปเช็ดในห้องน้ำเมื่อลิลลี่ไปแล้วพระเอกก็ถามนางเอกว่าตั้งใจหรือเปล่านางเอกตอบใช่ฉันไม่ได้ใจร้ายใช่ไหมพระเอกอยากรู้ลิลลี่พูดถึงภรรยาเก่าของเขาแต่ทำไมนางเอกถึงตอบโต้แรงนางเอกจึงแกล้งเฉยๆแล้วเดินไปเข้าห้องน้ำด้านลิลลี่ก็โกรธแค้นนางเอกมากเธอจะไม่ปล่อยให้นางเอกได้พระเอกไปแน่เมื่อเห็นนางเอกเข้ามาจึงถามว่านางเอกต้องการดึงดูดความสนใจของพระเอกด้วยวิธีการที่น่ารังเกียจแบบนี้เธอขอแนะนำให้นางเอกละความพยายามซะนางเอกสวนกลับแล้วเธอเป็นอะไรกับพระเอกล่ะคนรักก็ไม่ใช่ลิลลี่อ้างพระเอกชอบเธอจากนั้นก็บอกให้นางเอกเช็ดรองเท้าให้แล้วเธอจะยกโทษให้นางเอกก็ไม่ยอมเช็ดแถมเข้าไปลูบหน้าลิลลี่แล้วเดินออกไปลิลลี่แกล้งขัดขานางเอกจนเกือบล้มจากนั้นก็เข้ามายั่วให้นางเอกตบหน้ากล้าขอนางเอกก็ไม่ขัดเข้าไปขย้ำหัวลิลลี่จนผมยุ่งแล้วนางเอกก็เดินมาจนชนพระเอกเข้าอย่างจังลิลลี่ฟ้องพระเอกว่านางเอกตีเธอพระเอกถามตีเขาทำไมนางเอกตอบเพราะฉันใจร้ายแต่ว่าอย่าคิดว่าเขาไม่กล้าไล่เธอออกนางเอกคะฉันลาออกตอนนี้เลยแล้วเดินจากไปทำให้พระเอกหงุดหงิดที่นางเอกกล้ามากลิลลี่แกล้งอ้อนพระเอกเธอขาเจ็บแต่พระเอกกลับบอกว่าเดี๋ยวเขาจะให้ผู้ช่วยพาไปโรงพยาบาลทำเอาลิลลี่ถึงกับหน้าบูดวันรุ่งขึ้นพระเอกก็ยังเผลอเรียกนางเอกให้ชงกาแฟให้ผู้ช่วยเลยชงมาให้พระเอกบอกว่ารสชาติกาแฟใช้ไม่ได้เลยเพื่อนร่วมงานเห็นพระเอกไม่ยอมดื่มกาแฟที่ผู้ช่วยชงจึงบอกว่าเขามักจะเห็นนางเอกมีเมล็ดกาแฟติดตัวไว้เสมอเขาไม่รู้ว่าพระเอกจะอยากดื่มตอนไหนผู้ช่วยชมว่านางเอกเป็นคนรอบคอบจะหาเลขาแบบนี้ได้คงไม่ง่ายเพื่อนร่วมงานเลยถามเป็นไปได้ไหมที่นางเอกถูกไล่ออกเพราะหลอกล่อประธานพันล้านผู้ช่วยกลัวพระเอกได้ยินจึงรีบปิดปากเพื่อนไม่ให้พูดเมื่อเห็นพระเอกออกมาก็ตกใจพระเอกก็แอบเคืองที่ทั้งสองคนแอบนินทาเขาแทนที่จะส่งเครื่องดื่มให้เขาใหม่พระเอกเห็นผู้ช่วยถือชุดผู้หญิงมาก็แปลกใจผู้ช่วยบอกบังเอิญร้านเสื้อผ้าส่งชุดภรรยาของพระเอกมาที่นี่เขากำลังจะให้คนเอาไปส่งให้เมื่อเห็นพระเอกเปิดตู้เอกสารไม่ได้จึงบอกว่าจะส่งคนไปขอกุญแจจากนางเอกพระเอกบอกผู้ช่วยควรให้นางเอกเอากุญแจมาดีกว่านะพระเอกเห็นรูปที่นางเอกถ่ายกับหมาก็รู้สึกคุ้นๆเหมือนหมาของเขาที่ให้ภรรยาเก่าไปแต่พอจะพิมพ์ถามนางเอกผู้ช่วยก็เข้ามาบอกพระเอกว่าถึงเวลาที่เขาจะออกไปงานเลี้ยงของตระกูลลี่แล้วเมื่อนางเอกปรากฏตัวขึ้นที่งานตระกูลลี่ทุกคนก็พากันชมว่าเธอสวยมากนางเอกเข้ามาอวยพรวันเกิดให้กับคุณลี่คุณลี่จึงถามหาสามีของนางเอกว่าอยู่ไหนนางเอกบอกว่าเขายุ่งอยู่กับงานแต่ไม่นานพระเอกก็ปรากฏตัวขึ้นในมาดที่หล่อเหลาคุณลี่เข้ามาทักทายพระเอกแล้วบอกว่าภรรยาของเขาอยู่ตรงนั้นลิลลี่เห็นนางเอกก็แปลกใจทำไมเลขาถึงมาร่วมงานนี้ได้นางเอกสวนกลับไม่ใช่เรื่องของคุณลิลลี่ถามว่าไม่รู้หรอว่าวันนี้พระเอกมาด้วยนางเอกบอกว่ารู้เธอถึงมาขวางนี่ไงพอใจไหมจากนั้นก็ไล่ลิลลี่ออกไปอย่ามารบกวนการกินของเธอพระเอกเห็นภรรยาใส่ชุดที่ผู้ช่วยส่งมาก็คิดในใจว่าภรรยาที่หย่าของเขายังคงบวชเป็นคุณนายตระกูลลูกของเขาอยู่ดีจึงเข้าไปกะจะดูหน้าแต่เมื่อเห็นเป็นนางเอกก็แปลกใจหาว่าเธอมาจากผู้ชายรวยๆแต่เมื่อมีคนเอาเครื่องดื่มมาให้นางเอกก็กลับไล่เขาไป จากนั้นก็ตำหนินางเอกใส่ชุดเปลือยหลังแบบนี้ดูแก่นางเอกบอกเธอไม่สนแล้วต่อว่าพระเอกที่มาขวางทางทำให้การหาสามีที่ร่ำรวยของเธอล่าช้าแขกในงานเห็นนางเอกกับพระเอกอยู่ด้วยกันจึงเข้ามาทักคุณลูกคุณนายลูนางเอกรีบหลบหน้าแล้วบอกว่าคงเข้าใจผิดแล้วเธอไม่ใช่คุณนายลูถ้าไม่เชื่อก็ถามเขาดูได้จากนั้นก็ชี้ไปที่หลี่ลี่ว่าเธอคือคุณนายลูเมื่อเห็นทุกคนกำลังเผลอนางเอกเลยรีบวิ่งออกไปแต่ก็ดันมาเจอคุณนายลี่นางเอกจึงอ้างว่ามีเรื่องด่วนต้องขอตัวกลับก่อนเมื่อเห็นพระเอกเดินมาคุณลี่ก็บอกพระเอกว่าภรรยาของเขามีเรื่องด่วนตอนนี้ออกไปแล้วทำให้พระเอกงงแต่ก็รีบตามไปนางเอกเห็นพระเอกตามมาจึงบอกแท็กซี่ให้รีบออกรถพระเอกเห็นผู้ช่วยมารอรับก็ขึ้นรถกลับเช่นกันผู้ช่วยเอาข้อมูลของนางเอกให้พระเอกดูพระเอกเห็นประวัตินางเอกแต่งงานแล้วก็นึกถึงคำพูดของแขกในงานที่เรียกนางเอกว่าคุณลูกก็เริ่มสงสัยจึงบอกให้ผู้ช่วยพาไปที่วิลล่าที่เขาทิ้งไว้ให้ภรรยาเก่าเขาอยากดูว่าอดีตภรรยาของเขาอยู่ที่นั่นหรือเปล่าแล้วพระเอกก็นั่งรถผ่านหน้ารถนางเอกแต่นางเอกบังเอิญก้มเก็บของเลยไม่เห็นกันพระเอกมาเห็นภรรยาเก่าไม่ใช่นางเอกจึงกลับไปผู้ช่วยสงสัยทำไมพระเอกถึงไม่เข้าไปพบภรรยาเก่าพระเอกบอกว่าไม่จำเป็นตราบใดที่เธอไม่ใช่นางเอกก็ไม่สำคัญว่าใครคือภรรยาของเขาแล้วนางเอกก็บังเอิญเดินมาชนพระเอกเขาอย่างจังจนเกือบล้มพระเอกรีบเข้าไปประคองไว้จนเข้าไปจูบกับนางเอกทำให้ทั้งคู่ว้าวุ่นไม่น้อยนางเอกได้สติก็รู้ว่าพระเอกคงสงสัยถึงได้ตามเธอมาหากความจริงถูกเปิดเผยตอนนี้คงน่าอายมากจึงแกล้งต่อว่าพระเอกว่าเป็นถึงประธานผู้ก่อตั้งงานแต่กลับตามเธอมาเดี๋ยวเธอจะโทรหาตำรวจผู้ช่วยอธิบายว่านางเอกเข้าใจผิดพระเอกมาที่นี่เพื่อพบภรรยาเก่าของเขานางเอกแกล้งถามเคยเห็นหน้าภรรยาเขาไหมเห็นได้ชัดว่าเป็นข้ออ้างพระเอกถามนางเอกเธออยู่ที่นี่หรือเปล่าแล้วดึงตัวเธอเข้ามาประชันหน้ากันแต่บังเอิญมีคนมาส่งของที่บ้านและมีผู้หญิงคนนึงออกมารับพระเอกเลยเลิกสงสัยนายจึงตอบว่าพระเอกนิสัยไม่ดีแล้วเตะขาไปทีนึงจากนั้นเดินจากไปพระเอกเลยคิดว่าเขาอาจคิดมากเกินไปที่คิดว่านายเอกเป็นภรรยาของเขาเมื่อพระเอกไปแล้วนายเอกก็กลับเข้ามาในบ้านและขอบคุณเพื่อนที่ช่วยไม่ให้เธอถูกเปิดเผยตัวตนนายเอกบอกเพื่อนพรุ่งนี้เธอจะเริ่มสมัครงานและเริ่มต้นชีวิตใหม่เมื่อเพื่อนกลับไปแล้วนายเอกก็มาแช่น้ำอย่างสบายใจแต่ผู้ช่วยก็โทรมาบอกว่าพระเอกให้นายเอกไปพบแต่นายเอกบังเอิญทำโทรศัพท์ตกน้ำจึงร้องด้วยความตกใจพระเอกเห็นนายเอกเงียบไปจึงบอกว่าจะไปหานายเอกรีบบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องกลับมาพระเอกบอกหากนายเอกกลับมาเป็นเลขาเขาอีกเดือนเขาจะยกโปรเจกต์อิสระให้เธอรับผิดชอบนายเอกคิดว่าหากเธอได้ทำโปรเจกต์นี้เธอสามารถใช้หนี้สามล้านก้อนสุดท้ายที่เหลือของพ่อแม่ได้สำเร็จจึงตอบตกลงทำให้พระเอกคิดถึงตอนที่เผลอจูบกับนางเอกก็อมยิ้มอย่างมีความสุขวันรุ่งขึ้นนายเอกเอากาแฟมาให้พระเอกพระเอกถามนางเอกลบเบอร์เขาหรอนางเอกถามเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนพระเอกเลยบอกรู้ไหมเมื่อคืนเธอโกหกเธอมีพิรุธโดยไม่รู้ตัวนางเอกจึงรีบปิดปากแล้วออกไป ผู้ช่วยมารายงานพระเอกว่าคนที่วางยากับเขาในคืนนั้นน่าจะเป็นคนของกลุ่มโตเพราะกลุ่มโตกับกลุ่มรูเป็นศัตรูกันมาตลอดพวกเขาอาจวางยาเพื่อข่มขู่พระเอกพระเอกจึงสั่งให้ผู้ช่วยนัดพบกลุ่มโตที่คลับเดิมแล้วให้นางเอกมาด้วยทำให้นางเอกเริ่มกลัวคิดว่าพระเอกอาจรู้ความจริงว่าผู้หญิงที่มีอะไรกับเขาในคืนนั้นเป็นเธอเองเลยเผลอใจลอยจนเดินชนกับพระเอกเขาพระเอกถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่านางเอกตอบไม่เป็นไรจากนั้นก็ขอตัวไปห้องน้ำขณะที่นางเอกล้างมือก็มีชายคนหนึ่งเข้ามาจับมือนางเอกไว้พระเอกเห็นนางเอกยังไม่ออกมาก็ร้อนใจให้ผู้ช่วยออกไปตามแต่คุณโจก็เข้ามาทักทายและเรียกสาวๆมาให้บริการพระเอกพระเอกบอกคุณโจเขาเตรียมบางอย่างไว้ให้จากนั้นก็เอารูปชายคนหนึ่งที่กำลังวางยาในแก้วของเขาทำให้คุณโจรู้ว่าที่พระเอกนัดมาวันนี้เพื่อหาตัวคนผิดไปลงโทษด้านนางเอกก็โดนลูกน้องคุณโตลวนลามเมื่อนางเอกไม่ยอมก็ยกมือจะตบแต่พระเอกก็มาช่วยไว้และให้ผู้ช่วยจับตัวไปคุณโตมาเห็นก็ตีหัวลูกน้องและขอโทษพระเอกที่คนของเขาไม่ดีพระเอกบอกแต่วันนี้เลขาของเขาถูกลูกน้องคุณรังแก ดังนั้นเขาต้องปกป้องเธอจากนั้นก็เข้าไปเตะลูกน้องและถามมือข้างไหนกล้าตบเลขาของเขาผู้ช่วยจึงลากตัวขึ้นมาจะตัดมือลูกน้องจึงขอให้คุณโตช่วยเพราะเขาเป็นน้องภรรยาคุณโตคุณโตจึงขอโทษนายเอกแทนน้องภรรยาพระเอกจึงจับมือนายเอกออกไปนายเอกขอบคุณพระเอกที่ช่วยเธอไว้แต่พระเอกเกิดหยุดทำให้หัวนายเอกชนบ่าพระเอกนายเอกถามทำไมคุณถึงหยุดกระทันหันพระเอกบอกเธอเป็นคนของเขาเขาไม่อนุญาตให้คนอื่นแกล้งเธอนายเอกตัดพ้องั้นมีแต่เขาที่รังแกเธอได้ใช่ไหมพระเอกบอกว่าไม่ใช่พระเอกเห็นนายเอกสนใจเรื่องการเต้นบัลเล่ต์เลยถามว่าเธอชอบเต้นหรอนายเอกเลยเผลอพยักหน้าแต่พอได้สติก็รีบบอกว่าไม่ถึงจะชอบก็เต้นไม่ได้เพราะขาได้รับบาดเจ็บนายเอกคิดพระเอกคงจำไม่ได้ว่าตอนนั้นเพราะเธอไปช่วยเขาจึงถูกคนร้ายตีขาเธอจึงเต้นบัลเล่ต์ไม่ได้อีกเลยพระเอกพานายเอกมาซื้อของเมื่อเจ้าของร้านทักนายเอกว่าคุณนายรู้จึงบอกนายเอกว่าไม่ต้องอายเขาไม่เคยพาภรรยาเก่าออกไปไหนเลยทำเอานายเอกแอบเคืองเบาๆเมื่อเห็นนายเอกหยิบหมวกผู้ช่วยก็อยากรู้ว่าจะซื้อให้ใครพระเอกเห็นนายเอกสนใจกระเป๋าใบหนึ่งจึงแอบซื้อให้เป็นของขวัญแล้วให้ผู้ช่วยเอามาให้พร้อมกับของขวัญพนักงานคนอื่นๆนายเอกเห็นกระเป๋าใบนั้นก็รีบปิดทันทีแต่ก็ดีใจที่เขาซื้อให้นายเอกมาหาพี่ชายที่บ้านเก่าพร้อมกับของฝากพี่ชายเห็นนางเอกเอาของกลับมาบ้านก็ไม่สบายใจกลัวครอบครัวสามีจะมาดูถูกนางเอกนางเอกบอกเพราะเขาใจดีไม่ว่าอะไรแล้วเธอก็สบายดีพี่ชายตบหน้าตัวเองเพราะทำผิดต่อนางเอกถ้าตอนนั้นเขาไม่ถูกผู้หญิงเลวโกงเงินห้าสิบล้านนางเอกคงไม่ต้องแต่งงานกับตระกูลลูนางเอกบอกพี่ชายคุณลูรักเธอมากส่วนพระเอกก็ดีกับเธอเช่นกันดูสิเขายังซื้อกระเป๋าให้เธอด้วยนางเอกคิดได้ว่าเธอซื้อหมากให้พี่ชายแต่คงลืมไว้พระเอกถามผู้ช่วยว่านางเอกมีปฏิกิริยายังไงบ้างตอนได้ของขวัญผู้ช่วยตอบว่าตอนเห็นของขวัญนางเอกก็ไม่ค่อยมีท่าทีอะไร พระเอกเห็นหมวกวางอยู่บนโต๊ะจึงหยิบมาใส่นางเอกเห็นพี่ชายมีรูปของลิลี่จึงถามพี่ชายพี่ชายบอกว่าเธอคือผู้หญิงชั่วคนนั้นที่วางยาเขาแล้วเอาเงินห้าสิบล้านของเขาไปจนทำให้เขากลายเป็นหนี้นางเอกได้รับสายแม่บ้านว่าคุณปู่ไม่สบายจึงรีบไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลปู่ไม่เห็นพระเอกมาด้วยจึงถามว่าทั้งสองคนทะเลาะกันหรือเปล่านายเอกไม่อยากให้ปู่กังวลเลยบอกปู่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงเราสองคนสามารถจัดการได้ดีปู่บอกว่าเมื่อกี้พระเอกโทรมาเขาเกือบถึงแล้วนายเอกเห็นประตูเปิดก็กังวลคิดว่าเป็นพระเอกแต่พอเห็นเป็นลีลี่ก็โล่งใจลีลี่อยากรู้ทำไมนายเอกมาที่นี่นายเอกบอกให้ลีลี่เอาดอกไม้ออกไปลีลี่ตอบว่านายเอกที่เข้มงวดดอกไม้นี้พระเอกขอให้เธอเอามาเองไม่นานปู่ก็มีอาการหายใจไม่ออกนายเอกจึงตอบว่าลีลี่นี่คือแผนกทางเดินหายใจคุณปู่แพ้กลิ่นเกสรนายเอกจึงขอตัวไปคุยกับหมอหมอแนะนำนางเอกอย่าพยายามทำให้ท่านตื่นเต้นพยายามทำให้ท่านอารมณ์ดีนางเอกจึงคิดว่าเรื่องที่เธออยากกับพระเอกน่าจะรออีกสักหน่อยแล้วค่อยบอกเรื่องนี้ลิลี่ไม่พอใจที่นางเอกกลับไปทำงานกับพระเอกอีกนางเอกเห็นก็อดคิดไม่ได้ที่ลิลี่ทำลายชีวิตพี่ชายของเธอยังไงเธอก็ต้องล้างแค้นลิลี่ถามนางเอกต้องการเงินเท่าไหร่ถึงจะยอมไปจากพระเอกเธอให้หนึ่งล้านจะไปไหมนางเอกตอบกลับแค่นั้นมันน้อยไปค่าตัวพระเอกต้องห้าร้อยล้านลิลี่ก็คิดว่ามากเกินไปนางเอกเลยสาธยายเรื่องที่เธอรู้เกี่ยวกับพระเอกให้ฟังว่าเขาแพ้อะไรชอบอะไรแถมยังรักสัตว์เพราะเมื่อก่อนเธอเคยแอบดูพระเอกเอาอาหารมาให้สุนัขบ่อยๆดังนั้นจะยอมจ่ายหรือปล่อยให้เขาตกหลุมรักฉันคิดเอาเองแล้วกันแต่เมื่อเห็นพระเอกมานางเอกก็รีบหลบหน้าแล้ววิ่งหนีไปคุณปู่เห็นพระเอกเข้ามาพร้อมลิลี่ก็ไม่พอใจบอกให้เธอกลับไปท่านมีหลานสะใภ้ลิลี่จึงกลับไปก่อนพระเอกถามปู่หิวไหมเดี๋ยวเขาจะให้คนจัดการให้ปู่บอกว่าหลานสะใภ้ได้ซื้อให้แล้วแล้วแกล้งถามพระเอกอยากให้ท่านสบายใจก็มีหลานให้หน่อยสิพระเอกเห็นกระเป๋าที่ซื้อให้นางเอกวางอยู่ก็แปลกใจแต่บังเอิญผู้ช่วยโทรมาจึงรีบออกไปทำให้เขาสวนกับนางเอกแต่ทั้งคู่ก็ไม่เห็นกันหลังป้อนอาหารให้ปู่เสร็จนางเอกก็ขอตัวกลับผู้ช่วยรู้ว่าการประชุมครั้งนี้สำคัญมากจึงเตรียมเสื้อผ้าให้พระเอกเปลี่ยนพร้อมกับเนคไทพระเอกเห็นเนคไทก็จำได้ว่าเคยเอารูปให้ดูตอนไปซื้อของกับนางเอกจึงสั่งให้ผู้ช่วยโทรไปตามนางเอกเข้ามาเมื่อเห็นพระเอกกำลังใส่เสื้ออยู่นางเอกจึงขอออกไปก่อนแต่พระเอกบอกว่าช่วยผูกเนคไทให้เขาหน่อยนางเอกบอกว่าเธอเงอะงะให้ผู้ช่วยมาผูกจะดีกว่านะพระเอกเลยหาว่านางเอกรังเกียจนางเอกจึงจำใจผูกให้พระเอกเห็นนางเอกผูกไม่เก่งเลยถามไม่เคยผูกให้ใครมาก่อนหรอนางเอกจ้าดูเหมือนเขาจะขอให้คนอื่นผูกให้บ่อยๆใช่ไหมจากนั้นก็รูดเนคไทจนเกือบรัดคอพระเอกพระเอกบอกว่าเธอเป็นคนแรกนางเอกก็หาว่าเขาโกหกเลยขอตัวออกไปพระเอกเห็นกระเป๋าจึงถามนางเอกวันนั้นไปโรงพยาบาลมาหรือเปล่านางเอกคิดได้วันนั้นเธอทิ้งไว้ที่ห้องคุณปู่เลยเฉยๆว่าเธอไปหาเพื่อนคงไม่คิดว่าเธอติดตามเขาไปเหมือนลิลลี่หรอกนะวันนั้นเธอกับลิลลี่ยังทะเลาะกันเพราะเขาด้วยแล้วเธอก็รับปากลิลลี่จะอยู่ห่างจากพระเอกพระเอกได้ฟังก็หงุดหงิดไล่นางเอกออกไป จากนั้นผู้ช่วยก็เอางานมาให้นางเอกทำมากมายเพื่อแกล้งนางเอกแถมยังส่งข้อความบอกว่านางเอกเป็นแบบอย่างที่ดีเป็นคนมีความสามารถโปรดทำงานให้เสร็จด้วยล่ะนางเอกเลยคิดเป็นไปได้ไหมว่าพระเอกรู้อยู่แล้วว่าเธอเป็นอดีตภรรยาของเขาจึงจงใจทรมานเธอนางเอกมาบ่นให้เพื่อนฟังว่าตอนนี้พระเอกให้งานเธอทำมากขึ้นทุกวันเพื่อนบอกว่าพระเอกอาจถูกใจและชอบงานของนางเอกก็ได้นางเอกคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ลิลี่มาได้ยินก็ไม่พอใจโทรบอกให้น้องชายภรรยาคุณโจมาจับตัวนางเอกเมื่อนางเอกได้รับคำสั่งจากพระเอกให้เอาเอกสารมาส่งเมื่อเข้ามาไม่เห็นพระเอกก็พยายามเรียกเมื่อไม่เห็นก็ออกไปแต่ก็ชนเข้ากับพระเอกอย่างจังจนเกือบล้มแต่พระเอกรับนางเอกไว้ได้ทันนางเอกเห็นพระเอกใส่ชุดอาบน้ำอยู่ก็ตกใจกลัวว่าจะเห็นอะไรของเขาเข้าพระเอกตอบว่านางเอกทำตัวเป็นนักเลงแอบเข้ามาบ้านเขากลางดึกนางเอกถามเขาเป็นคนส่งข้อความให้เธอเอาเอกสารมาให้ไม่ใช่หรอพระเอกตอบว่าใช่แต่ตอนนี้มันไม่สำคัญแล้วจากนั้นก็บอกให้นางเอกเข้าไปพระเอกเอาเครื่องดื่มให้นางเอกดื่มเป็นเพื่อนเขานางเอกปฏิเสธเธอแค่เอาเอกสารมาให้จากนั้นก็ขอตัวกลับพระเอกบอกว่าดึกมากแล้วเดี๋ยวเขาไปส่งนางเอกอ้างว่าเธอมีคนมารับแต่พอออกมาแท็กซี่ก็ไม่มีขณะที่นางเอกกำลังร้อนใจไม่รู้ต้องกลับบ้านยังไงอยู่ๆก็มีคนร้ายมาจับตัวนางเอกไปน้องภรรยาคุณโจที่เคยลวนลามเธอนางเอกขู่ที่นี่มีกล้องวงจรปิดนะปล่อยเธอไปดีกว่าหลี่ลี่ที่นั่งดูผ่านกล้องอยู่ก็รู้สึกพอใจเมื่อโดนลูกน้องคุณโจลวนลามนางเอกจึงบอกว่าเธอเป็นเมียของพระเอกค่ะเขากล้าสัมผัสเธออีกครั้งพระเอกจะไม่ปล่อยเขาไปแน่น้องคุณโจไม่เชื่อยังคงเข้ามาปลุกปล้ำนางเอกนางเอกจึงผลักเขาจนล้มแล้วหนีออกไปหลี่ลี่เลยสั่งให้คนไปดักนางเอกนางเอกหนีมาในห้องเห็นหลี่ลี่นั่งอยู่ก็แปลกใจหลี่ลี่แกล้งพูดว่าเธอไม่อยากยุ่งเรื่องรักๆใคร่ๆของนางเอกที่ถูกพาตัวมาที่คลับแล้วน้องชายภรรยาคุณโจเขาเข้ามาหลี่ลี่เลยผลักนางเอกจนล้มลงนางเอกเห็นสร้อยคอที่พระเอกเคยให้เธอตอนได้รับบาดเจ็บอยู่ที่หลี่ลี่ก็สงสัยว่าอยู่ที่เธอได้ยังไงนี่เป็นความลับระหว่างเธอกับพระเอกนางเอกไม่จำเป็นต้องรู้อยู่สนุกกับคนพวกนี้ไปเถอะนะลูกน้องคุณโจจึงเข้าไปลวนลามนางเอกต่อเธอพยายามขัดขืนจนผู้ช่วยกับพระเอกมาช่วยไว้พระเอกถอดเสื้อนอกไปคลุมให้นางเอกอย่างห่วงใยแต่ก็โดนนางเอกบ่นที่เขามาช้าเกินไป